ตอนนี้ยัง ไม่ใช่ก่อนนอนแต่ว่าก่อนกินข้าว คุยกันก่อน เพราะอัดหลายคลิปแล้วยังไม่พอใจ คือไม่ได้พอไม่พอใจ คือหมายถึงกลัวที่จะทำให้คนฟังแล้วไม่พอใจ ก็เลยต้องบันทึกใหม่อันนี้เอาแค่สามนาทีพอ เพื่อจะลงอติกอตอก นะ เส้นผมได้ไว้มาสองปีสามปีแล้วมันยังสั้นอยู่นะยังไม่ยาว ไม่เกี่ยวอะไรกับที่จะพูด พูดถึงเรื่องของคน วิถีชีวิตของคน ปัจจุบันเนี่ย เรา มีความรู้สึกว่า เราเนี่ย ชักหน้าไม่ถึงหลัง นี่มันชักหน้าไม่ถึงหลังกันเกือบจะทั้งโลก เราก็เลยต้อง มีการปรับเปลี่ยน พฤติกรรมการทำธุรกิจ แม้กระทั่ง ร้านสะดวกซื้อ ทั้งหลายแหล่ก็พยายามปรับเปลี่ยน <coughs> ปรับเปลี่ยนที่จะทำธุรกิจเพื่อที่จะสอดคล้องกับคนวิถีชีวิตของคน แต่กำลังซื้อเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ คือเราสมมติว่าเราอยู่บ้าน แบบไม่มีเงินเดือน เรางานก็ทำไม่ได้ ขายของก็ขายไม่ได้ บางคนก็ไม่รู้จะทำอะไรก็อยู่บ้านเฉยๆ อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร มองไปทางไหนก็ไม่รู้จะทำอะไร ปลูกผักปลูกหญ้าไม่ไปขายให้ใครจะกินก็กินไม่หมด นี่แหละ ชีวิต